สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้คุณตาวิถีไทยกับพามาเข้าครัวอีกเนาะครับเนาะเออคุณตาวิถีไทย จะทำอะไรสู่กินหรือวันนี้นะนี่นี่นี่คุณตาวิถีไทย ได้อ่าหมูยอสดมาเนาะแล้วก็มีผักกาดผักกาดขาวนี่นี่ผักกาดขาวท่านผู้ชมเออ แล้วก็มีแครอทนะมีแครอทอืม แล้วก็มีเต้าหู้นะนี่เต้าหู้เป็นท่อนๆนี่โอ้คุณตาวิถีไทย อย่าบอกนะว่าจะแกงจืดเอออันนี้เป็นเมนูแรกเป็นเมนูแรกที่สิเฮ็ด <laughs> เป็นน้ำซุปน้ำจิ้มท่านผู้ชมเออ อันดับแรกเฮาก็สิมาเฮ็ดอันนี้ให้มัน เดือดเดือดแล้วเฮาก็สิใส่อันนี้เข้าไปเนาะโอ้เขาบอกว่าวิธีใส่นี่เป็นไดเนาะ เจาะก้นมันเนาะท่านผู้ชมเนาะเจาะก้นมันเสร็จแล้วก็มาบีบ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 เป็นก้อนเป็นก้อนใส่นะเออเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งกันว่า สิเฮ็ดแบบใดคุณตาวิถีไทยเราเฮ็ดแบบใดอืมมาจอบเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะส่วนเครื่องปรุงก็มีบ่หลายดอก มีแต่นี่แหละ พวกไอ้ อ่ารสดงรสดีเกลือเกียหมู่นี้ละอืมเดี๋ยวเรามาเบิ่ง น้ำซุปเฮาก่อนนะท่านผู้ชมแซ่บๆมื้อนี้แซ่บๆ เดี๋ยวให้น้ำมันเดือดๆก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะเดือดพุกพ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 กเออ แล้วเราจึงมาเอาอันนี้ใส่ว่าง่ายๆไป
ที่จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้กลายเป็นคาเฟ่สไตล์แคมปิ้งและ staycation Big and Chill ที่อยู่ใต้ร่มเงาไม้จามจุรีขนาดใหญ่ สายลมพัดเย็นสบายผ่อนคลาย พร้อมกับที่นี่มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆนั่งชิลๆจิบกาแฟและเครื่องดื่ม
เอา เอาตัดก้นไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวพอให้น้ำมันเดือดๆจังหน่อยเนาะเราก็สิควัดใส่ควัดใส่ควัดใส่ไปว่าง่ายๆไป เออกินแซ่บๆอีกมื้อนี้ท่านผู้ชม <laughs> เออคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเพิ่นว่าแซ่บได้ท่านผู้ชมไหม อืมแซ่บอยู่แล้วเนาะ
ทั้งเมนู signature เมนูชาไทย
เดี๋ยวรอให้ให้น้ำมันเดือดจังหน่อยก่อนเนาะ มันเดือดฟุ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 ดขึ้นมานี่ เออ ใกล้สิเดือดแล้วล่ะท่านผู้ชมเอ้ยเออมีไอฮ้อนขึ้นมาแล้วมีไอฮ้อนขึ้นมาแล้วนะ เออคุณตาวิถีไทย แกงจืดนี่ถ้ามีอ่าหมูยอสดนี่มันแซ่บอยู่แล้วเพิ่นว่ามันแซ่บนะเด็กน้อยก็มักกิน และแครอทนี่เด็กน้อยก็มักนะเด็กน้อยก็มักอืม สิเฮ็ดอยู่สองเมนูมื้อนี้ท่านผู้ชมเอ้ยเออสองรายการ แกงจืดหมูยอสดนะผักกาดขาวแครอทเต้าหู้เสร็จแล้วก็มีพวกผัดเปรี้ยวหวานนะผัดเปรี้ยวหวานอืมผัดเปรี้ยวหวานนี่ก็แซ่บนะท่านผู้ชมนะ ผัดเปรี้ยวหวานนี่ก็แซ่บ
สปาคาเฟ่แคมปิ้ง
เดี๋ยวให้มันเป็นเดือดๆก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวลองลองเบิ่งโน้จะก้อนเนาะได้อยู่บ่ท่านผู้ชม อืม ปึ๊บ เป็นก้อนอยู่บ่ท่านผู้ชมนี่ เออ เป็นก้อนอยู่บ่นี่นี่ เอาปึ๊บลงไป อืม อืม ปึ๊บลงไปเออเอาทั้งหน้าเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่เอาแบบนี้ดีกว่ามันเห็นมันเห็นอืม มันเห็น อืม ปึ๊บลงไป ก้อนสิบ่อยากงามปานใดเนาะท่านผู้ชมกะยามัน อืมก้อนบ่งามกะยามันคะแนนมัน คะแนนเนื้อนี่มันแซ่บว่าง่ายๆไปอ่า บ่จำเป็นต้องเป็นก้อนงามๆดอกคุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> เออ อืม อืม บ่จำเป็นต้องก้อนงามๆดอกเพิ่นว่าอืม โอ้แต่ให้มันเป็นก้อนลูกชิ้นนี่แหละเพิ่นว่าเออ เดือดใส่เข้าไปยิ่งเวลาที่มันเดือดเดือดเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมมันเดือดเดือดนี่ ให้มันสุกแล้วเราจะเอาผักใส่ง่ายๆไปเออเอาผักใส่ อืมอืม อืม ก้อนใหญ่ๆไปโลดเนาะท่านผู้ชมเนาะมันจึงเลี้ยวไว ก้อนน้อยมันนานแล้วก้อนน้อยอืม กินคำละคำละหน่วยโลดอืม กินคำละหน่วยไปเลย อืม อืมคำละหน่วยสำลูกชิ้นเฮานี่แหละไป สำก้อนลูกชิ้นเฮานี่แหละอืม คือย่ำกินให้มันเต็มปากเต็มคำโลดมันแซ่บๆบ่เห็นบอกกับเจ้ากินนั่นกินนี่เนี่ยเอ่อตอนใหญ่ๆนะคำใหญ่ๆเต็มก้ามโลดเออเต็มแก้มโลด <laughs> อืมคุณตาวิถีไทย ว่าเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเพิ่นว่า อืม อืมอุ้ย หล่นเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม เอา อืม อืมปึ๊บโอ้นี่นี่เห็ดแบบนี้ท่านผู้ชมนี่นี่ เออเป็นแล้วนี่ควัดควัด อืม คุณตาวิถีไทยเอาลายเขาได้เพิ่นเว้า เออเอาเบิดเลยนะเอาเบิดเลยถุงนึงนี่ ซื้อมานี่เอาเห็ดเบิดเลยนะอืม เพราะว่าเก็บไว้เฮาก็บ่ได้อันนั้นเนาะอืม อืม อืม เดือดเดือดท่านผู้ชมเลยอ่าแซ่บๆนะ เดือด ใจสิเบิดแล้วนะใจสิเบิดแล้วเห็นอยู่บ่ล่ะ โอ้เห็ดสูงโพดคุณตาวิถีไทยเพิ่นเว้าเออเห็ดสูงหลายบ่เห็น <laughs> เออบ่เห็นบ่เห็น บ่เห็นขั้นตอนมันเพิ่นว่าเออ ใจเย็นๆเฮาเฮ็ดกินเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่ต้องรีบนี่นี่ อ่าบ่ต้องรีบนะเฮ็ดกินนี่บ่ต้องรีบ แกงจืดอ่าเต้าหู้ไอ้ไอ้หมูยอสดแซ่บๆ ตอนก็สิบ่คือสิบ่เสมอกันเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ย่ามันแม่นบ่ท่านผู้ชม อืมนี่บีบให้เบิด เสียดายมันนะตอนสุดท้ายนี่ อ่าฮีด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  โอเคเนาะท่านผู้ชมพอแล้วแค่นี้แหละเออ เสร็จแล้วแครอทลงไปนะแครอทเด็กน้อยมักขนาดแครอทนี่นะ อ้าวใส่เข้าไปเออ เสร็จแล้วผักกาดขาว นะผักกาดขาวใส่ลงไปนะผักกาดขาว ใส่ลายเขาได้ผักกาดขาวหัวนึงเนี่ยนะใส่เบิดเลยนะหัวนึงใส่เบิดเลย เออ คุณตาวิถีไทยว่า ถ้าน้ำมันน้อยจะทำยังไงน้ำมันน้อยก็ตืมอีกจักน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตืมจักน้อยคนหลายสูตรแล้วมันแซ่บ เวลาสูตรมันสิแซ่บนะเวลาสูตรนะเออ เวลาสูตรมันสิแซ่บ อืม ให้มันสุกๆแครอทเด็กน้อยมักขนาดได้แครอทนี่ท่านผู้ชมไหม เออใส่อีกจักน้อยก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะแครอทนี่ อ่าใส่อีกจักน้อยก็ได้เออ ใส่อีกจักน้อย นะ อืม เสร็จแล้วใส่เครื่องปรุงนะเครื่องปรุงไปเลย นี่ เครื่องปรุงก็มีบ่หลายมีรสดีนะ รสดีนี่ใส่ประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่งก็พอเนาะท่านผู้ชมเนาะเออน่าสิพอ ใส่สักช้อนโต๊ะหนึ่งก่อนลองเบิ่งก่อนเนาะช้อนโต๊ะ อืม แล้วก็ผงนัวผงนัว ผงนัวก็ประมาณสักครึ่งช้อนชานะ พอมีสีสันพอให้มีสีสัน <laughs> ขาดบ่ได้ได้บ้านนอกคอกนาเฮานี่เออแล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยใส่เข้าไปจักน้อยนะน้ำมันหอย ให้มันมีความแซ่บความนัวเนี่ยจักน้อยว่าง่ายๆไปเออ แล้วก็เกลือปรุงรส เกลือจักครึ่งช้อนชานะเกลือสักครึ่งช้อนชา อืม เอาละคุณตาวิธีไทย เดี๋ยวมันสิเค็มเพิ่นว่า <laughs> มันสิบ่แม่นแกงจืดได้เพิ่นว่า <laughs> เออเออใส่เข้าไปหลายเพราะเป็นแกงที่มันมีจากคือเดียวกับแกงปลาแกงกันนั่นเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ ปาทิโทเดี๋ยวขออนุญาตซิมเบิ่งกันเด้อบ่แม่นเค็มขนาดระบ่ท่านผู้ชม <laughs> เออแกงจืดเพราะว่าเค็มเพราะว่าคุณตาวิถีไทยอืมเดี๋ยวขออนุญาตซิมหลังไมค์เนาะท่านผู้ชมเนาะ อือหือ บิดหูบ่ออกท่านผู้ชมเอ้ยแซ่บขนาดปะทิโททิโทคุณตาวิถีไทยเออคือแซ่บแท้เพิ่นว่าปา ทิโททิโทอืม บืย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 อืมรสจัดจ้านรสจัดจ้านเออ ปาทิโททิโท ได้การได้การแซ่บล่ะท่านผู้ชมเอ้ย ต่อไปกับเต้าหู้นะเอาเต้าหู้ลงไปนี่มันสุกแล้วใส่เต้าหู้ลงไปเต้าหู้นี่ใส่ที่หลังเพราะเพราะอย่างเต้าหู้มันอ่อนนะมันอ่อนเต้าหู้มันอ่อน ใส่ลงไป เต้าหู้ อืม เต้าหู้ก็จักสองจักสามนะจักสามสองสามท่อนะ ใส่ลงไปเต้าหู้นี่อืม เป็นข้องเต้าหู้อย่างเกาะเต้าหู้ไข่บหรือเต้าหู้อย่างเออ นี่ใส่ลงไปนี่นี่ แซ่บๆโอ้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 ตกตกตก <laughs> ลุดไม้ลุดมือท่านผู้ชม เออใส่เต้าหู้ลงไปแล้วก็จบละ เออบ่ต้องขลนเต้าหู้นี่เพราะว่าถ้าขลนน่ะมันสิเปื่อยนะขอแต่ให้ไอ้เนื้อนี่นี่เนื้อเฮานี่มันพูนี่มันสุกนี่ มันสุกก็ได้การแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะเออมันสุกนี่ได้การแล้วกับแครอทเฮานี่แครอทเฮาก็คือสิสุกไวอยู่ละมั้งเนาะอืม โอเคท่านผู้ชมสุดยอดมากอืม
สปายวันนี้ทำอะไรกิน
แกงจืด อ่าหมูยอสดเต้าหู้นะเดี๋ยวให้พักมันอ่อนๆจักหน่อยกันเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าหมูนี่คือสิสุกแล้วแหละเบิ่งนู้เบิ่งนู้มายิกยิกเบิ่งนู้ท่านผู้ชมเนาะ เอาอันนี้ยิกเบิ่งนู้มันสุกอยู่บ่ทางใน มันต้องเบิ่งว่ามันสุกอยู่บ่เนาะ โอ้ได้การแล้วได้ท่านผู้ชมอีกจักหน่อยอีกจักหน่อยไปอีกจักหน่อยเพราะว่ามันตอนใหญ่เด้นี่มันตอนใหญ่โอ้ยโอ้เด้งดึงเลย ปาทิโทเด้งดึงท่านผู้ชมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอยู่มันสุกอยู่บ่ล่ะ เออเบิ่งซะก่อนโอ้ ยังอีกจักน้อยท่านผู้ชมอีกจักน้อยจักน้อยจักน้อยนึงเนาะอีกจักน้อยนึงอืม คุณตาวิธีไทย เห็ดลูกสิ้นตอนใหญ่โพดเพิ่นเว้าเออ มันก็เลยต้องให้มันสุกสุกจักน้อยทางในผู้ให้มันสุกสุก มันอ่อนแค้วแน่เนาะเออตักใส่นี่เบ้ย ได้การได้การเต็มปากเต็มคำเลยล่ะเนาะ <laughs> เออ นี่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  เออหมูยอสดมันแซ่บได้ท่านผู้ชมเออมันเด้งดึงเด้งดึง มันเด้งดึงเด้งดึงเลยนะนี่เห็นไหมสีสันเห็น มันเด้งดึงมันเด้งดึงนี่คือสีสุกแล้วแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม เพราะว่าเนื้อมันนี่เนื้อมันนี่ธรรมดาปกตินี่มันถือความร้อนนี่มันสิสุก อ่ามันสิสุกเลยนะเออ ปาทิโท ถ้าสุกกว่านี้ก็เปื่อยแล้วคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่านะเออ ฮ้อนๆนะ เอามาปิดละเมนูแรกเนาะนี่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 ท่านผู้ชม อ่าแกงจืดเต้าหู้ นะ ผักกาดขาวและก็มีอ่า นี่นี่นี่ ป้าทิโถเป็นจะแซ่บแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเออมีแครอทอีกได้เอาแครอทแครอทแครอท เอาแครอทมาเสริมใส่แน่เออ แครอทมาเสริมใส่นะนี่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  โอ้เป็นจะแซ่บเป็นจะแซ่บแท้ อืมเอา เมนูมื้อนี้เนาะแกงจืดเต้าหู้ หมูยอสด โอ้เออเออแกงจืดเต้าหู้ หมูยอสด ผักกาดขาวโอ้โหโหได้การมื้อนี้แซ่บๆเอาอันนี้เมนูแรกเมนูแรกนะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเมนูที่สองเดี๋ยวให้คุณตาวิถีไทยเตรียมเครื่องก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะเออเอาเมนูแรกไปวางไว้ก่อน